วันนี้เราจะมาพิชิตหอคอยชั้นที่ 210 กันนะครับ ก็ ยังคงอยู่กับตัวน่ารำคาญ 3 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอนฮีหลับนะครับ มียอนฮีเนี่ยมีหลับที่เป็น skill หมู่แล้วนะครับ แล้วก็การโจมตีปกติเนี่ย2เป้าเนี่ยมีโอกาสในการติดหลับถึง 40% นะครับ ถือว่าเป็น debuff ใหม่นะครับ CC ใหม่นะที่ตั้งแต่ชั้น 200 ขึ้นไปคุณจะเริ่มเจอกับยอนฮีละ ส่วนตัวเดิม 2 ตัวจะเป็นวานิซ่าหินนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม cooldown กับเจ้ายูชินนะครับอัมพาตก็ถือว่าน่ารำคาญแหละ แต่ผมจะกันแค่อย่างเดียวก่อนนะครับ ก็คือเจ้ายอนฮีแล้วก็จูลี่เนี่ยตัวตีขนาบนะครับสามารถแก้ได้ด้วย auto heal นะครับที่เป็นลิงก์นะจะคิวคืนได้แรงกว่าถ้าเกิดโดนมันตีขนาบรัวๆที่น่ากลัวจริงจะเป็นเจ้าตัวซิลเวตต้านะครับเจาะเกราะทั้ง2 skill ก็จะ ขอแนะนำให้รู้จักกับตัวนี้นะครับตัวสีม่วงนะที่ปรับมาใหม่นะครับอย่างเจ้าซาร่าในการต้านตัวที่เป็นหลับได้ แล้วก็ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมนะครับจะเป็นเมื่อ HP นะครับต่ำกว่าครึ่งไม่ใช่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง 30% เนี่ยจะขจัด debuff ได้นะครับให้กับทั้งทีมรวมไปถึง heal ฉุกเฉินให้เพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็อีกท่านึงที่ใช้ได้ก็จะเป็นท่าขจัด debuff หมู่นะที่ 46 นะครับ อีกท่าหนึ่งลดป้องกันกับลดปริมาณความเสียหายเนี่ยคิดว่าคงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะก็แนะนำว่าให้ยืนให้ถึกที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ HP นะครับในการ heal เนี่ยก็จะเป็นเซตบล็อกนะครับ HP เปอร์เซ็นต์ กับตัวที่เป็นอัตราบล็อกนะครับในชิ้นชุดแล้วก็ต้านทานผลจะเน้นหลักๆก็คือเรื่องของการที่ต้านทานผลนะครับให้มันหักล้างกับ CC ได้บางส่วนใช้เป็นรีน่านะครับต้านทานผล 34% ซึ่งจะต้องทำทุกตัวนะครับให้มีต้านทานผลประมาณ 10 20 30 40 นะ เพื่อมารวมกับต้านทานผลแล้วนะครับหักได้เพราะว่าศัตรูเนี่ยในชั้นเนี้ยจะมีตัวที่เป็น ค่าผลเข้าเป้านะครับถึง 40% นะครับ หมายความว่าต่อให้เรามีเจ้ารีน่าแล้วเนี่ยก็ยังต้องเพิ่มอีกประมาณ 10-20% ขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นเราจะลดตัวที่เป็น CC นะครับของ 3 ตัวนี้ไม่ได้เลย อย่างน้อยลดทอนได้ประมาณ 10-20% เนี่ยก็ช่วยได้เยอะละ แล้วก็นั่นแหละตัวที่น่ารำคาญสุดจะเป็นหลับไหลก็เลยเอาซาร่ามา กันนะครับ ตัวรีน่าก็จะเป็นเซตบล็อกนะครับ HP เปอร์เซ็นต์ในการ heal แล้วก็ตาบล็อกแหวนต้านผล auto heal นะครับเพเรเนียใช้ป้องกันนะครับแล้วก็มีบล็อกมีต้านทานผล อากิล่านะครับเป็นเซตหมอผี HP เปอร์เซ็นต์บล็อกแล้วก็แหวนอมตะ คิดก็จะเป็นหมอผีนะครับโจมตีใช้สร้างโล่นะ อัตราบล็อกแล้วก็แหวนอำนาจนะครับเพราะว่าจะสร้างเกราะแรงตามโจมตี สัตว์เลี้ยงนะครับถึกๆหน่อยนะก็ป้องกันนะครับลูหรือว่า พารากอนนะหรือว่าตัวอื่นก็ได้ถ้าเกิดคุณมีพวกเมลเปโลเพิ่มอัตราการติดเดทก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเป็นเพิ่ม ลดปริมาณความเสียหายนะครับกับตัวบล็อกของเจ้าคารัมถ้ามี ทีนี้ไปลุยกันนะครับ
พายุแห่งสงครามกำลังพัดมา
มันจบแล้วล่ะ จงสลายไปให้หมด
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นนับบัดนี้ หา
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
เวลา ของฉัน
แม่ฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ ลงนรกไปซะ เรื่องต้อง เชื่อ
ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า
จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
แสงแห่งการพิทักษ์
ยา
ความฝัน แสนน่าเบื่อ
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
เจ๋อ
พบช่องโหว่
ด้วยอำนาจแห่งแสงข้าจะหยุดยั้งหายนะเชื่อ ปีกแห่งความมืด ล้มเหลว อีกแล้ว
ความยุติธรรมการตัดสินคดี ยา พบช่องโหว่ ยา จ้ะ โลกสวรรค์ลุย ความยุติธรรม รักษาไม่มีวันกลับคำขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
พามันซะ ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ความฝัน แสนน่าเบื่อ
ไปซะ
ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า หา พายุแห่งทะเลทราย เริ่มการตัดสินคดี จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ หา ต่อต้านไป
เวลา
มันจะทำให้เรื่องแย่ลง
ฉัน บทเพลงแห่งการรักษา
แสงแห่งข้า
ก่อนจะเข้าเฟสสุดท้ายนะครับต้องเตรียมยั่วยุดึง
จงแผดเผาความชั่ว
damage ไว้ก่อนนะ
ความยุติธรรม
แล้วก็จังหวะเข้าถ้าเกิดสวยๆนะครับ แล้วแปะ
จบแล้วล่ะ
เดทได้ถูกต้องนะ
จงสลายไปให้หมด
สามารถปิดเกมได้เลยเนี่ย
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้ จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก ยังมี อำนาจแห่งแสงจะลงทันการทำลายล้าง
นะครับแปะพาดเป้าไว้นะครับ1เกม
แห่งการพิพากษาอยู่เหนือ
อย่างน้อยลด damage ลงได้ระดับหนึ่ง
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
ลงนรกไปซะ
ถือว่าสวยนะครับแบบนี้ แล้วก็ดึงเกมด้วยโยโย่ก่อน
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
โลกสวรรค์ลุย
ถ้าเกิดเหลือ2ตัวละครที่เราต้าน CC ไว้แล้วตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวนึงก็ถือว่า damage ค่อนข้างน้อยนะเจ้าจูลีนะ แต่ว่าขอแปะ debuff เพิ่มไปอีกหนึ่ง เพื่อความชัวร์ อย่างน้อยลดป้องกันลด damage ของมันลงหน่อย แล้วก็ heal ซ้ำ โอเคน่าจะพอดึงเกมไหวแล้ว มีทรงละ เราจัดการ2ตัว CC ที่น่ารำคาญที่สุดไปแล้วอย่างเจ้าหินกับเจ้า
ทำให้เรื่องแย่ลง
อัมพาตอะ ที่เราก็ค่อยๆปิด เดทไปนะครับ
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิดการตัดสินคดี
โอเคชีวิตสุดท้าย เหลือแค่ยอนทีละยอนที damage หนักอยู่นะ โอเคติดเดทเป็นหนึ่งซ้ำตายไหม
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
โอเคสวย
แสนน่าเบื่อ
ก็คือต้องเข้าจังหวะสวยๆอย่างเงี้ยถึงจะผ่านชั้นนี้ได้นะครับแล้วก็นั่นแหละตัวการซีซีอย่างเงี้ยซาร่าถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับเวลาเจอชั้นที่มียอนทีนะ โอเคชนะชัวร์แล้วอย่างที่บอกแหละจูลี่ถ้าเกิดเหลือตัวเดียวอ่ะตีขนาดมันแทบจะไม่มี damage เลย
ตามกรรมที่ถูกกำหนด
ที่โหดจริงๆคือซิเวต้าที่เจาะเกาะ
ความยุติธรรม
แล้วก็ ตัวที่เป็นอัมพาตของยูชินที่ทำให้เราบล็อกศูนย์ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการผ่านชั้นที่210แนะนำเลยนะครับสำหรับซาร่าปั้นเถอะตัวเนี้ยใช้ได้ดีถ้าเกิดเจอกับชั้นที่มียอนทีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ